เอาอันนี้ออกแล้วก็เพราะตูดมันยาวอยู่แล้วเพราะล้อมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วมึงภาพออกปะ ล้อมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
ไปแล้ว
บอสเอา
เนี่ย หนึ่ง เอาเนี้ย
เอาละ
คนดูเท่าไหร่ละ
ยัง คนเดียว
หนึ่งคนอ่ะ โอเคเดี๋ยวรอคนเข้ามาสักครู่นะครับ
อืม
ขอต้อนรับเข้าสู่ Toolswinter Festival นะครับ 2023 นะครับ <coughs> งานเริ่มตอนเที่ยงนะครับทุกคน เดี๋ยวรอคนเข้ามาอีกแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวผมจะให้พาไปชมภายในงานก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคตามมาครับ อันนี้ มาทำอะไรครับ
เอารถลงครับ
เอารถลงโอเค มาในนามแบรนด์
Foxtail ครับ
Foxtail นะครับ เป็นเกี่ยวกับ
Foxtail วันนี้มี รถ Mobile Workshop มาเล่นด้วยครับ
Mobile Workshop นะครับ
ใช่ครับขนมาจาก ขอนแก่น
ขอนแก่นเลยเหรอโหมาข้ามทวีปข้ามภาคเลยนะ
ใครอยาก ใช่ใครอยากมาเล่นก็มาเล่นด้วยกันครับ
อากาศดีครับวันนี้ดูใส่เสื้อหนาวนะครับ
สวัสดีครับ มี CEO ด้วยครับ
อ่ะขอดูดิ
อันนี้มา
Foxtail
นั่งลง
<laughs> นี่ใช่ไหมเจ้าของแบรนด์
CEO มาดูงานเอง
ครับ
อืม
<laughs> โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันครับ ตอนนี้กำลังจัดนะครับ ทุกคนงานเริ่มตอนเที่ยงนะ เดี๋ยวถ้าเกิดใครยังมาทันเนี่ย รีบมาเลยครับไป ดูรอบๆ ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน
ครับบรรยากาศ
นี่ครับ กล้องแพนไปหน่อยครับ โอเค นี่นะ อันนี้บูธเฟส
ครับ
2ยังไม่ตั้งนะ เดี๋ยวตอนเที่ยงเนี่ย จัดเต็มแน่ มีของใหม่มาให้ลองเพียบเลยครับ เดี๋ยวเราลองไปดู ครับ เดี๋ยวนี้นะ เราให้ดูเดี๋ยวเดินตามมาดูกำลัง กลับมาอีกครั้ง สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะ นี่อยู่ใน เข้ามาลึกหน่อยครับ เป็นป่า นี่เราเห็นสีแดงๆนะ ตอนนี้สกิลนะครับกำลังตั้งอยู่ เข้ามาหน่อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จัดเต็มเลยนะครับ วันนี้
<laughs> เต็มที่ครับ
ครับเต็มที่ครับ มีตัวให้ลองไหม
มีครับกำลังจัดอยู่เลย
มี กำลังจัดอยู่เลย
ของแถมเยอะเลย
ครับ ของแถมเยอะเลยเหรอของแจกมีไหมครับ
ครับผม <laughs> ของแถมอย่าให้ขนกลับครับตัวเนี้ย <laughs> เอาให้หมดเอาให้หมดครับผมฝากได้ครับ
อยากให้ขนกลับโอเคมากันด้วยนะทุกคน ว้าวโหสกิลนี่ก็จัดเต็ม โอเคครับ อันนี้บูธ Book a Note นะเขามา install ไว้ก่อน นะครับ ยังไม่มาอันนี้ นี่เราเห็นใกล้ๆแล้วครับ นี่ครับ
ครับ
ท่านผู้ชม อันนี้เป็นบูธของอะไรครับ
ไก่ The Keeper ครับ
ไก่ The Keeper นะทุกคน
ครับผม
นี่เขาเกี่ยวกับอะไรครับ
กำลังผลงาน
install กัน เสื้อ
เอามาละ
ช่างไม้อิน ดี้ใช่
ใช่ค่ะ
ไหม ครับ
อันนี้บูธช่างไม้อินดี้นะคะ
ขาย กับไม่สัญญาณ
ครับ
ครับผม แดงๆนี่คุณ หน่อย
อืม
โอเคโหของเยอะมาก
โอ้
คือแบบ จัดเต็มไม่ธรรมดา นะครับ นี่ขนกันโอ้โหไปเดี๋ยวไปดูต่อเดี๋ยวไม่ ยังไม่รบกวนเขานะ โอเคตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแบบ งาน thesis ของนักศึกษานะครับ Industrial Design ของมช.เนาะเขาก็จะมี พวกแบบ เก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยครับ น่าสนใจมาก แต่อันนี้เขายังไม่ได้จัดเต็มนะ เดี๋ยวเขาจะ เอาของมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ มันยังไม่ถึงเวลานะ โหนี่ไฮไลท์เลยนะ นี่ ขอดูนี่หน่อย
อืม
นี่มันนิวเคลียร์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ครับ อันนี้ Tower Light นะ วันนี้เขาก็น่าจะมาเปิดตัวแหละ ตัวเนี้ย MX Series นี้เด็ดมาก นะครับ โอเค อันนี้ส่วนเวทีนะทุกคน ให้ดูนะครับ ส่วนเวที เดี๋ยวมีศิลปินจาก The Voice มาด้วยนะครับ วันนี้ โอเคมาดูอันนี้เขากำลังจัดนะครับ อันนี้บูธบอสนะครับ ครับ
เดี๋ยวพบกับไปเทอร์โบนะครับ
อาจารย์อ้วนก็มานะทุกคน
โอเคเจอกันครับ
ครับผมเจอกันครับ ไปต่อครับ ไม่รบกวนเขา โอเค ก็มีบูธอะไรอีก นี่ อันนี้เขาก็ยังไม่มานะ อันนี้กำลังมา อันนี้อิวตะ นะครับ รับรองมันแน่งานนี้นะ หันหลังหน่อยครับ หันหลังหน่อย นี่ก็เป็นพวกซาต้า พูม่านะ ทีมงานยังไม่มา แต่วันนี้เรา พามาดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนงานนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้มีเวลาเตรียมตัวเนาะ อยู่อีกประมาณสัก4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงเนี่ยงานก็จะเริ่มนะครับ ก็น่าจะสนุกแหละงานนี้นะครับ โอเค อันนี้บูธ สุขสวัสดิ์นะครับ นี่เขาก็จะมาเปิดคอร์สสอน งานไม้อย่างนี้เลยนะครับ โอเคป่ะ เดี๋ยวมากันต่อ โอเคครับ อันนี้ เป็นบูธของพวกแบรนด์ต่างๆครับ นี่เซตซอโอนิชินะครับ มี อัลชมิสกำลังจัดกันอยู่เลยนะครับ มีให้ลองด้วยนะวันนี้ดูดิ
อืม
ดอกพวกนี้แบบดอกสว่านพวกนี้มีให้ลองเลื่อยก็มีให้ลองนะครับดูโอ้โห <laughs> วันนี้ใครอยากลองของจริงนะรับรองได้ลองทุกอย่าง นะครับ โอเคครับ มา ตามกันมา โอเค อันนี้บอสอันนี้บูธไหมครับ สแตนเล่ดีวอลนะครับ ดีวอลสแตนเล่นะทุกคนก็มีมาเพิ่มอีกไหมอ่ะ มีครับ มีมาเพิ่มอีกนะ โอเคเขาอยู่2บูธนี่ครับอันนี้ยังจัดไม่เสร็จนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนจัดเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ โอเค หันไปทางนี้นิดนึง โอ้อันนี้บูธมากิต้านะ มากิต้าก็ยังไม่ได้มานะทุกคน ก็เดี๋ยวรอดูอีกสักแป๊บหนึ่ง น่าจะช่วงสายๆแหละ
เอ้ยเอียงมาทางซ้ายหน่อย
นี่ 9 โมงเช้าอยู่
เอ้ยทางขวาเออ
ครับ อากาศกำลังดีครับวันนี้
โอเคงั้นเลย พอแล้ว
นี่กำลังทำอยู่นะครับ โฟกัสไปหน่อยนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวช่วงสักประมาณเที่ยงเนี่ยเราจะมีไลฟ์แบบเต็ม steam นะก็เดี๋ยวลองติดตามชมอันนี้ผมพาดู preview คร่าวๆก่อนถ้าใครที่อยู่แถวเชียงใหม่นะมาได้เลยเข้าฟรีนะครับ
พอแล้ว
แล้วก็ที่อยู่เนี่ยเดี๋ยวก็
ได้เลย
อยู่ที่ Search Google ว่า Him Doi Beer Garden เนี่ยมาถึงแน่แน่แน่ๆครับหรือไม่ก็ทักไลน์ iToolMart มาก็ได้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยว
เอา
ไปเจอกันไลฟ์ใหญ่นะอันนี้ผม
เวทีต่อ
preview ให้ดูกันคร่าวๆ
เวทีใช้นั่งร้าน
รับรองมันแน่สวัสดีครับ
ของเด็กอะลากมาหน่อย
เอา
นั่งร้านตรงนั้นอะ ไปยกนั่งร้านมา
ปิดนี่
หมดละถ้าเวทีก็
เอา ตับออโต้ก็ได้